แบวบนี้เนะาะเห็นคนเก็บกีนีเนาะเนเก็บเนาะคนเก็บเ<ด>ยเฮาเ็่ได้สรงสังเกตตรงนี้เนาะแ,แต่ว่าคนเก็บกี่นีละสมบูรณอเลแะเนาะ สบายดีสบายดีพอแม่พี่น้องเอซกันเบอร์สุขสุขุนเลยเนาะโดยไอบาสิเ็นเต็มท ok ีจากทางฝั่งล่าฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะดีมานัขอิงสอเดอกงมือาอากาศก็โมร่มเยพีน้องม่านอคอยกับาน้องคอยน่าตั้งใจาสิมหาน้องค้ามน่าวางากพน้องค้า ดน,นีสอนเนี่ยูยไซนน่เ อาไปเอามานลวงพ่ออยูไคในี่กันจนจนญาตินอกเพศพี่น้องนอกจะคิดญาตินาะว่าเสียงน้ำนี่สธาหน้าแบบเวลาน้าเพิ่นซาเข้ามาดีกับฟังเนาะหลวงพ่อจนญาติและบรรยากาศนี่ก็ย่อมพัาดน้องวัดดีแห้งน้องเพศพี่น้องว้าาหลวงพ่อจันทร์น้องเพพี่น้องน้องข้ามนีโบกูน้อว่าเพิ่นนี่ไปสอนเนี่ยอยู่ไสหรือว่ามื้อนี้มันหนาวแล้วเพิ่นบ่ได้มาบ่เนาะน้องเพศพี่น้องก็ไม่กระโจนเนาะ โบฮูบอลแน่หร nah ือว่าแนวใดกับพี่น้กันต no. no, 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 ้องเป็นเพื่อนเนาะหรือว่าน้องพ้อยโบฮูบอลที่ว่าเพิ่นสอนเนี no, ่ยบอเนาะน้องพ้อยได้ยินแต่ว่าเพิ่นบอกว่าอยู่งกวนน้องพี่้องยุ่งกวนบ่วยป้าเนาะแต่น้องพ้อยกับพ่อพ่อเลยจกันแย่งเห็นเพิ่นสอนหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเมื่อนี้อากาศมันหนาวเนก็ขึ้นก็เลยบ่ได้มาสอนบอคือแนวใดเนาะน้องพ้อยก็มาหาเพิ่นราชไทยท่าข้ามสอนเนี่ยหรือว่าแังไดก็หักแต่โบเห็นน้องเพิ่นพี่น้องกับ ຕົບໄປກັບມື້ນີ້ກັບມາຊິໄດ້ເກັບບັນຍກາດນານ້ົມຍກງາແອາກາດາື້ວາໜາວເນາຮງລົມຮງໆເນາອກາດໜາວນນ เห็นผู้งได้เห็นคนเลยน้องเพลเพงเนาะแต่ว่าสิเห็นสัตว์เลี้ยงน้องคงงัวคงควายน้องแพ้แน่นน้องเพ่ลเพลเนาะงัวควายน้องพูดแพ้แน่นแต่น้องพ่อยบูคือเพิ่นสอนเนี่ยอยู่ใส่แต่ท่านนี่คือใจน้องพ่อยคิดว่าเพิ่นอันซีสซนเนี่ยอยู่หนาวแต่อาจจะเป็นเรื่องอาหารมพราะหนาวให้เพิ่มโซน เพื่อพี่น้องได้เบิ่งได้ซูมดมกนบรรยากาศอยู่ธรรมศาสตรงามเนาะมาไหมาถ่ายทำแบบเพิ่นตอนนี้ได้เลยอนนีอยู่ให้แพื่พน้องได้เพิ่งกะมากะเเห็นคนอนนี่างก็ไปเพิ่นเนาะดจะไปในโอกาสน้คอยกิจทายทำให้เพิ่งไ่เนาะ่ว่าวันนี้กะเพิ่งบรรยากาศธรรมศาตรไปก่อนนาะพ่นู้หนาวเหงเนาะอาจจะเป็นยอดอากาศหนาวเน่ค่พ่่น้อง 小吧，氨气和理你 ใกล้แล้วคิดย่านเลยเขลับมานี่นี่กาน,น่าชิตอนนั่นน่าชิน้า,นา,นาขึ้นนีบเื่นแล้วนะแง่บรรยากาศดังๆเอากาเห็นคนผู้หน,นึ่งนอนเองเห็นคนเดียวนอนบนมาหากินไม่หน,นีเนาะ แต um, ่ก็สิบ่ลบเพิ่นก็สิลบไว้เพิ่นหาปูหาปลาเพิ่นไปเนาะเพราะว่าน้องพลอยก็สิมาถ่ายทําบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนํากันเนาะาเพิ่นเพิ่นน่สิเก็บหอยซะี่เนาะกินนี่เนาะเพราะมีหอยเนาะ เน<ส>าะมวันนี้ก็ได้มาเก็บได้ทำบรรยากาศน้ำงามเห่พวยพี่น้องได้เบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะน้ำพิณงค์นี่น้ำชัดถึกมาอันนี้นี่ปลายแล้วไปหางบักน้องไปรองน้องหางหุ่ยบักเนาะนี่โมเมนต์แบบตัวที่ว่าอันนั้นดีนะชิเป็นนี่นี่แถวนี้นะชิเป็นมองที่สะบ้านเพิ่น สมา,ามัญทาปูหาปลากินพ่อน้ามันสิบบลึงแหง้งแล้วเผื่อพี่น้องเนาะแต่ว่าม่องที่น้องพ่อยไปก่อนนะนี่เคยมาก,ก่อนมาหนี่เนี่ยก็คือแบบเป็นกระโตดปักเลยน้องเพื่นอนน้องน้าก็สีหน้าก็สีเลืองเนาะเพิน่นเลยบมาหากินมานเนาะเพิ่นมาหากินอยู่นี่อะไรพี่น้ององ,งามมาลี เก็บเนาะคนเล่นเก็บมอยีเขาก็าไม่ได้สร้างสังเกตคนนี้เนาะแมนแต่ว่าคนเกมกินดีนะสปิทไมล์แหละเนาะขึ้นมาตามแค่มแค่มฟังเนอกคนเอากินดีเนาะอ้หน้ากระสัดขึ้นมาบระยุดเลยเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นยอดลมแห้งน้ำเนาะเพิ่นก็เลยแบบมันก็เลยสัดหอยขึ้นมา อยู่บ้องนี่นะมนคือสีเลืองแห้งนะอยู่บ้องนี่อยู่บ้องนี่น้องพ่อจัอน,น,นยิ่งแย่ที่น้อง <laughs> ถอยได้เด้อถอยได้เนาะแมนคือขึอ้นทะเลเลยแต่ว่าขึ้นทะเลน่ะสิกลัวนีเ<ป>น้องเพื่อนน้องเนาะแต่นี่น่ะเป็นก้นบักเน้องเพื่อนน้องผายหางบักเนาะหางบักในคันกลาเป็นกระโตบักนี่สิกลัวนีเน้องเพื่อนเนาะ จก้ยังโบผู้นาะว่าหม่อ,มองสอนเหนี่ยวพันยู่ใส่เนาะโบพันสอนอยู่ใส่อนแถวนี่เนาะแมนแต่ว่าเมื่อนี่นนอากาศแบบนนมันหนาวเนาะดีกว่าลมแมนอาจจะเป็นยอดอากาศมันลมมันหนาวแต่ว่าใครหอยหล,ยล,ยล,ยลายหลายเพรพี่น้องเป็นบรรยากาศนี่ก็ารงามเพรพี่น้องท้องไห้งนาแต่ว่า,าท้าาองนาแถวนี้นี่น้องควยโบเห็นเพลเทนอาจจะเป็นยอดแบบงามนั่นแหละ แบบน้ามันขึ้นมันท่วมเข่าคุณจะเลยปะโมหดเนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นยอดสาเหตุนี่เนาะป้าไข่หอยเฮ้ยพีงนาะไปเบสลี่มาก่อซีเบบตามโขดตามอินเนาะชสดไหูาเล่นพียไอาทาดยิเนไปเย ไม้รวมทุกมอเนาอยู่ดีแล้วเนาะไปภาคใต้ก็สิเป็นปลาไม่ไปเลยแล้วกันนี่ก็จะเป็นทางเลาวไปเป็นทังเนาะอยู่ป่องนี่นะสิเป็นหม่องที่ว่าเพป็นทาปลาเด้เนาะเพื่อนเอนเนาะเพราะว่าน้องพ่อเห็นเหื่อเพื่อนเนาะเห็นเหื่อเห็นเหื่อเพป็นทาปลาน่าจะเป็นป่องนี่เพป็นทาปลาเด้เนาะเพราเห็นเพื่อปลาเป็นเพื่ปลาแทนหือว่าน้องพ่อสังเกตพี่หรือว่าพ่อทาปลาเพ่นสอดปลาเขา บอนั่นๆขอบทางปุ้นคนหาหกคนมาเลยนะโอ้ปรนจับปลาต้องสาบานกันเรนอาต้องค่อยตาสัตย์ใส่ตาสัตย์หาเว้่ยแต่ว่าต้องค่อยจะเห็นเนาะ นี่น่ะเอาได้รอหเอาได้เพน้ำอย่าได้รเลนะหอยทเลเนาะให้น้ำซัดขึ้นมาอีกก่อนบมตีอย่กได้หอยกบอยกอยกวันนี้เนาะอ่าน้องปวยังรุดน้ำกันน้องปวนจิลงเอาวาน้องเพิ่งน้องปึ๊บเนี่เอาโซ่ยัง นอน่วยเน้องเป็นเนาะอ๋อน้ายู่นี่แห้งอะลิแต่ว่าเพปันหาปลานี่อยู่ภาคนั้นเนอนเป็ดผสมพักนั้นนอนน้องพลอยเห็นอยู่แต่ว่าอ่าน้องพลอยเป็นโบเห็นเนาะเพลอยเป็นสายตาสัตว์สายอ๋อน้องพลอยตาลีดีหน่อยออุ้ยต้องลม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 บรรยากาศก็ดีดีเน้องเพ็่ผสเนาะเออนะบบ่น้อคืออยู่ในกลางน้ำใช่หล่ะ อ่าน้องพลก็ปวดเก็บพอยแล้วเราน้่งนอนปาดพ่อนากดเพแล้วนรู่น้ันคือผู้ใดยูนี่ก็คือบโบอดกินเนาะแมนพันคือผู้ใดยูแลวนี่ก็บอดกินเพราะว่าไปทางไหนก็มีแต่แนวกินนาะเ่นพี่น้องนาะเพว่ยน้องพลอยมาเห็นหอยเนาะหอยคันคือเก็บเอานี่ก็คือสพอกินล้วบาด้เนาะหอยเชอีเนาะพี่น้อง โอ้ครับนี่น้องเฟนน้องเคลื่อนที่น้องพลอยเบาเนาะนี่เนาะเดี๋ยวเปินเนาะขออนุญาตเพื่อนในเดือน้องเฟนพี่น้องเนาะใช่เรื่อได้เป็นไรน้องพลอยบอกกาลงแม่อ่าน้องพลอยว่าไพ่เครื่องหลิดเลยเป็นไรน้องพลอยบอกกาลงหรือน้องพี่น้องเนาะ อ่าน <white> ้องพลอยกะเห็ดหอยก็อยากได้หอยเนาะน้องเนาะเมนเือกหาปลาเนามนหา้อยางนนนมาหน้าุ่นี่อ๋อใครใครหอยคหอยใ่เป็นหอนี้เนาะ้าเดินใหมีเดินเดียวนนอันนี้คนไขอยู่เต็มเลย้วะเนาะเมนบาทางทีมงานเนาะกัย่างไม่ตั้งจะพุ่นจนสีอ้อมเมื่อไรเนาะเฟรนองเนาะ บ่มีสุดได้หนิป้าปุ้พื่นเอนเนะข้าเจ้าสีอ้อมไปดีบป้ามีเรือนคนนำน้อเพืนเพืนเนาะบรรยากาศนี่งามเพงแต่ว่าน้องพลอยกับสได้ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นอกพลอยเพื่อนเพื่องเนาะเพราะว่าก็จอดรถไว้ไก่นอกเพื่อนเพื่องเนาะรถอยู่พูนเนาะ ป่วยกับภาพเพิ่อนเพื่องเราสุ้มึงบรรยากาศลายได้แล่วเราก็ต้องควรได้จุดที่ไปเพ่งหรือว่าอ่ามีน้องพ่อยกแบบด้านในมาสีมาไทยถำน้องคำสอนเหนียวเนาะแต่ว่าหาบุพเพอเนาะว่าเพิ่นอยู่ใส่หรือว่าน้องคำบมไม่ได้มาบ่อหรือว่าอากาศหนาวแล้วเพิ่งไม่ลงมาสอนเหนี่ยวเลยยางคนสอนเหนียวก็เห็นน้องเพื่อน้องก็จะเป็นสอนเหนี่ยววิชัยน้องน้องพ่อยก์บุพเพหินเนาะหรือว่าน้องพ่อยมาพิชหม่อง ก็ไปในโอกาสหน้ากันมีโอกาสสิมาทายท้ำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันใหม่เนาะว่างเบิกโซนเด็กยุสัยใจไประว่านี่ก่ะน้องพ่อจะโป้หูมองบอนเนาะแบบพี่น้องรอบแบบมาแบบตามข้ายเพื่นมาเรื่อยๆกับโปหูแล้วเพิ่อนโซนเดียวอยุสัยคิดกับมาสิเห็นเนาะแต่ก็ะอ่างสิเป็นเมฆอากาศเงามันก็เลยบ่มาสอนเน่ก็เลยอดเห็นนะเพื่อนๆเนาะโดยแต่ก็บ่เป็นยังไม่ได้โอกาสหน้าการต้องไปเพิ่มรอบอ่ะสิการมีโอกาสก็สิมาทายท้ำให่โปม เปนสอดเหนียวนะ้ะว่าสอดมิใช่นี่อะไรกันยัยนะอะเพื่อนพี่นะ้องก็มาที่นี่น้องคอยกินเส้าอ布拉ผมเพี่น้อง